เคยไหมครับเวลาที่เราวางแผนอะไรไว้ดิบดีมีเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกทำให้เราไม่สามารถที่จะทำตามที่วางแผนเอาไว้ แล้วคุณรู้สึกยังไง คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิด บางคนอาจจะรู้สึกยอมแพ้ว่าไหนๆก็ไม่ได้ตามที่วางแผนไว้แล้ว เดี๋ยว ค่อยเริ่มกันใหม่อีกทีหนึ่ง ผมก็เคยเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งที่ผมลองในช่วง หลังๆมานี้เราคิดว่าได้ผลคือปรับวิธีการมองปัญหาที่เข้ามาว่าเป็นเกมเป็น challenge เราเริ่มทำอย่างแผนที่เราวางเอาไว้เหมือนในเกมด่าน 1 ด่าน 2 ง่ายๆทุกอย่างราบเรียบ ทันใดนั้นก็มีปัจจัยอื่นๆเป็นอุปสรรค เป็นความท้าทายเข้ามาระหว่างเกม เราในฐานะที่เล่นเกมนั้นอยู่ จะแก้ปัญหานั้นอย่างไร ยกตัวอย่างอย่างเมื่อเช้าผมตั้งใจว่าจะตื่นเช้าไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ปรากฏลูกสาวตื่นมาก่อน ตื่นมาแต่ตี 5เลย ซึ่งผิดแผนเล็กน้อย เพราะกะว่าจะรีบไปวิ่ง ให้เสร็จสัก 5 กิโล 8 กิโล แล้วก็กลับมาทันก่อนลูกจะตื่นนะครับ ปรากฏพอลูกตื่นขึ้นมา แวบแรกผมคิดที่จะวันนี้ไม่ไปวิ่งละ นอนหรือว่าเล่นอยู่กับลูกที่บ้านแทน แต่ผมเปลี่ยน มองเป็นความท้าทายใหม่ ก็ลองชวนให้ลูกมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกัน นะครับ ลูกก็ เห็นด้วย ก็เปลี่ยนชุดลงไปวิ่งแก้ปัญหาได้เปราะหนึ่ง พอวิ่งไปสักพักหนึ่ง ลูกบอก เหนื่อยแล้ว เราเพิ่งวิ่งไปได้แค่กิโลนิดๆเองนะครับทำยังไงดี ผมก็ลองคิดแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการเอาลูกพาลูกกลับมาที่บ้านก่อน แล้วกลับเอาไปวิ่งอีกทีหนึ่ง พอกลับมามองย้อนดู ปรากฏว่าการแก้ปัญหากับอุปสรรคหรือว่าเหตุการณ์ที่เพิ่มหรือแทรกเข้ามาเนี่ยได้ผลดีกว่าถ้าผมไปวิ่งอย่างเดียว นะครับ ได้อะไรบ้าง 1. ผมยังได้วิ่งอยู่ 2. ผมได้ใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้น ได้สร้างนิสัยการออกกำลังกายกับลูกมากขึ้น 3. ผมได้ฝึกคิดว่าเวลาที่มีเหตุการณ์หรือมีความท้าทายเข้ามาเนี่ยเราจะแก้ปัญหารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร การมองแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับปัญหาใหม่ๆที่ท้าทาย ลองนำไปปรับใช้ได้นะครับ ว่าแทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดกับปัญหากับ สิ่งต่างๆที่แทรกเข้ามา โดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ มองเป็นความท้าทาย มองเป็นความสนุกที่เราต้องคิด แล้วก็หาวิธีที่ทำให้สุดท้ายและผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ